สวัสดีครับ ก็พวกเรา PromptAom นะครับผม ทุกคนลองจินตนาการนะครับว่าเวลาที่คุณได้รับเงินเดือนมาแล้วเนี่ยคุณเอาไปทำอะไรต่อครับบางคนอาจจะอยากเอาไปใช้จ่าย เอาไปซื้อของที่อยากได้ ซื้อรถซื้อบ้านใช่ไหมครับ แล้วคุณได้เก็บเงินเอาไว้ออมหรือเปล่าครับ คุณอาจจะเก็บไว้ออมบ้าง หรือว่าบางทีอาจจะออมได้เต็มเลย หรือบางทีอาจจะไม่ได้ออมเลยนะครับแต่ถ้าคุณไม่ได้ออมเนี่ยเราอาจจะมีปัญหาได้นะครับ ถ้าคุณไม่ได้มีเงินออมเผื่อไว้ สมมุติวันหนึ่งคุณเดินไป คุณไปชนรถรถชนนะครับ ไป เข้าโรงพยาบาล หรือว่าวันหนึ่งคุณ ตกงานไม่มีงานทำแล้ว วันต่อไปวันถัดไปคุณจะใช้เงินจากไหนถูกไหมครับ ลองดูตัวเลขนี้นิดหนึ่งครับ ตัวนี้ก็คือกราฟเนาะตัวข้างล่างเนี่ยสีน้ำเงินนี่ก็คือการออมของคนไทยนะครับผมส่วนกราฟสีแดงนี่คืออัตราการ หนี้นอกระบบนะครับตรงช่วงปี สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยเป็นช่วงโควิด แล้วเราเห็นกราฟการกู้หนี้นอกระบบนอกระบบเนี่ยสูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดมากๆ สิ่งนี้หมายความว่าคนไทยเราไม่พร้อมในการเจอกับ ความเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหัน หรือว่าพวกเราไม่มีความมั่นคงทางการเงินนั่นเองครับ PromptAom เลยจะเข้ามาช่วยแก้ในส่วนนี้นะครับผม PromptAom นะครับผมจะเป็นแอปพลิเคชันสำหรับการจ่ายเงิน โดยที่ทุกๆ transaction เนี่ยเราจะนำเงินส่วนหนึ่งไปออมและลงทุนครับ แต่ว่าเราใช้คำว่า ออมโดยการลงทุนนะครับผมเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ก็อย่างแรกครับตามปกติครับถ้าเราจะใช้เงินใช้จ่ายไทย คิว อาร์ พร้อมเพย์ใช่ไหมครับก็สแกนจ่ายไป จากนั้นพอจ่ายครับจะเกิด transaction ทั้งหมด สอง ครั้งครับ อย่างแรกก็คือการเข้าไปที่ merchant หรือว่าร้านร้านอาหารร้าน สินค้าที่ต้องการซื้อใช่ไหมครับ ส่วนอีกส่วนหนึ่งเราจะเอาไป invest ครับ ถามว่าทำไมเราถึงเอาไป invest พูดอย่างนี้ครับว่าเวลาเรามีเงินออมใช่ไหมครับเราอาจจะเงินการเงินไว้สักพันหนึ่ง แต่จู่ๆเราอยากได้กระเป๋านี้มากๆจู่ๆเรารู้สึกว่าเราอยากได้มากๆ ด้วยความที่ว่าถ้าเป็นเงินออมปกติมัน liquid มากๆครับมันเอามาใช้ได้ง่ายมากๆ เพราะฉะนั้นเราอาจจะเผลอเอาเงินตัวนี้มาใช้ได้เลย และสุดท้ายเราก็จะไม่มีเงินเก็บออมครับ การที่เราเอาเงิน ออมในรูปแบบของการลงทุนเนี่ยมันคือการที่ถ้าเราจะเอาเงินตัวนี้มาใช้ เราจะต้อง delay การเข้าถึงไปประมาณ หนึ่งถึงสาม วัน เพื่อรอให้เงินตัวนั้นสามารถเอามาใช้ได้ทันทีนะครับผม อ่ะถ้าคุณยังแอบงงๆว่าเอ๊ะแล้วการเอาไปลงทุนแล้วมันมันมันจะดูต่างกันมันเป็นยังไงกันแน่ใช่ไหมครับลองนึกถึง Provident Fund ก็ได้ครับ Provident Fund เนาะมันก็จะกันเงินส่วนหนึ่งที่เราได้ในทุกๆเดือนเนี่ยเอาไปลงทุนใน กองทุนสำรองเลี้ยงชีพใช่ไหมครับหลังจากนั้นมันก็จะอยู่ในกองทุนนั้นไปเรื่อยๆจนถึงเวลาที่สามารถเอาออกได้ เราถึงจะสามารถเอาเงินตัวนั้นที่เขาเก็บมาเรื่อยๆเนี่ยเอามาใช้ได้ PromptAom คอนเซ็ปต์คล้ายๆกันครับก็คือเราเอาการเงินส่วนหนึ่งที่คุณใช้ในแต่ละวันแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยเอาไปลงทุนเอาไปใส่ในกองทุน จากนั้นถ้าหากคุณอยากได้ของแบบเร่งด่วนเลยตอนนั้น แล้วรู้สึกว่า เอ๊ะ เรามีเงินในในที่เราออมไว้ แต่ว่าเราจะหยิบมาใช้เลยเนี่ยอาจจะไม่ได้ ถ้าคุณอยากซื้อกระเป๋าคุณอาจจะต้องแบบเอ๊ะกลับบ้านไปคิดก่อนหนึ่งสองวันอ่ะไม่อยากได้แล้วถูกไหมครับ อ่ะ benefit จากการใช้ PromptAom นะครับอย่างแรกคือ lower liquidity ครับก็คืออย่างที่บอกไปครับก็คือมันเอาเงินออกมาใช้อาจจะลำบากนิดนึงทำให้พวก impulse buying ทั้งหลายนะครับจะอาจจะลดลงไปนะครับผม รวมถึงว่าใครที่สนใจในเรื่องของการลงทุนอยู่แล้วนะครับผมก็จะทำให้มันเอาเงินตัวนี้ไปลงทุนได้เลยอัตโนมัติทุกๆการใช้จ่ายนั่นเองนะครับรวมถึงว่าถ้าหากว่า ลงทุนไปเรื่อยๆนะครับผมมีอัตราความเสี่ยงที่ถูกต้องเนี่ยมันก็จะมีแนวโน้มที่จะชนะ inflation rate ด้วย รวมถึงว่าถ้าหากตลาดดี เศรษฐกิจดีหุ้นโตก็จะทำให้อาจจะมี profit ได้รับขึ้นมาจากการลงทุนได้ด้วยนะครับผม อ่ะแล้วปกติแล้วเราเอาเงินลงทุนเนี่ยไปไปยังไงนะครับผมเราก็จะมีการถามนิดนึงเนาะว่าแบบเอ้ยเอ่อ risk profile คุณเป็นยังไง คุณพร้อมสำหรับการ ความเสี่ยงต่างๆ มากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วเราก็จะมีตัวของ user profile ที่เราคิดไว้เนาะว่าแบบเอ้ยประมาณนี้คุณมีลักษณะ questionnaire ที่ตอบมาเป็นประมาณนี้ แล้วคุณเหมาะกับการลงทุนไหน เราก็จะแนะนำไปเนาะว่าเอ้ยการลงทุนนี้อาจจะเหมาะกับคุณ รวมถึงว่าถ้าคุณรู้สึกว่าคุณอยากจะปรับตรงนี้ว่าเอ้ยคุณไม่สนใจกองทุนนี้เท่าไหร่ก็อาจจะปรับปรุงได้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นหน้าตาคร่าวๆเนาะว่าแบบเออมีการทำ questionnaire มีการโชว์ขึ้นมาว่าแนะนำที่เท่าไหร่ลูกค้าสามารถปรับได้รวมถึงว่า ก็จะมีให้ตั้งเนาะว่าแบบทุกๆการใช้จ่ายเนี่ยเราจะการเงินเพิ่มอีกกี่เปอร์เซ็นต์เพื่อที่จะเอาไปออมหรือเอาไปลงทุนนั่นเองครับผม แล้วมันจะเป็นจริงได้ไงนะครับสำหรับ solution นี้เราเริ่มทำการ survey ไปบ้างแล้วนะครับผมก็ตัวที่เรา survey นะครับ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เนาะก็เริ่มสนใจแล้วว่าเอ้ยแอปพลิเคชันนี้จะเป็นยังไง แล้วรู้สึกสนใจในการใช้งานแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับผมสำหรับ implementation phase นะครับผมถ้าเราจะ kick start ตอนนี้นะครับผมช่วงแรกเลยเนี่ยเราจะทำ อาร์ แอนด์ ดี กับ planning ครับแต่ว่า step เนี้ยจะเป็น step ที่สำคัญมากครับเพราะเราจะเริ่มเข้าไปคุยกับทางแบงก์ต่างๆ รวมถึงบลจเพื่อที่จะ make sure ได้ว่าแอปพลิเคชันของเราเนี่ยจะต้องเป็นไปตาม regulation รวมถึงสามารถเกิดขึ้นได้จริงๆทำทำ transaction ได้จริงๆนะครับผม step ที่ สอง ก็คือ core system and payment integration ครับก็คือตัวเราเป็นแอปที่สามารถจ่ายเงินได้เนาะเพราะฉะนั้นแอปจ่ายเงินเนี่ยมันก็ต้องจ่ายเงินได้ เพราะฉะนั้นส่วนนี้ก็จะเป็น phase สำคัญที่ใช้ทำให้เราสามารถจ่ายเงินได้นะครับผม phase ต่อไปก็คือการออมกับการลงทุน ก็คือจะเป็นตัว key หลักของเราเนาะที่เราจะสามารถที่จะหักเงินบางส่วน แล้วก็เอาไปช่วยเก็บไว้ในกองทุน หรือว่าตราสารหนี้อะไรประมาณนี้ได้นะครับผม ซึ่ง phase นี้ก็จะเป็น phase ที่เราจะจะ launch ตัว เอ็ม วี พี ขึ้นไปด้วยเนาะเพื่อที่จะ test ตลาดด้วยว่าเอ้ยเป็นยังไงบ้างคนสนใจมากน้อยแค่ไหนนะครับส่วน phase ที่ สี่ ก็คือเราจะเริ่มขยายไปที่บลจอื่นๆมี choice ในการลงทุนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับผม แล้วเราจะมี revenue จากไหนมีเงินเข้ามาจากไหนนะครับผมปกตินะครับผมเวลาเราจะลงทุนในกองทุนหรืออะไรต่างๆ ก็จะมีตัว fee เนาะก็จะเป็นค่าธรรมเนียมในการลงทุนของกองทุนนั้นๆใช่ไหมครับอาจจะเป็น ศูนย์จุดเจ็ดห้า ถึง หนึ่งจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ ไอ้ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ถึง หนึ่งจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราจะคุยกันว่าเอ้ย ทางบลจเนี่ยเราขอ สิบเปอร์เซ็นต์นี้ได้ไหม แต่ว่าเดี๋ยวเราหาลูกค้าจากแพลตฟอร์มเราเข้ามาให้ เอ่อเป็นไปได้ไหมประมาณนี้นะครับผม อ่ะแล้วก็ตัว revenue projection ของเรานะครับ เราจะเห็นว่าตัว สองพันยี่สิบห้า ก็จะเป็นช่วงแรกที่เรา test ตลาดเนาะ เพราะฉะนั้นตัว revenue ก็อาจจะยังมีไม่เข้ามาก จากนั้นก็จะเติบโตไปเฉลี่ยประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผม อันนี้เป็น cost structure คร่าวๆนะครับ ก็PromptAom นะครับผมเราอยากเราไม่ได้อยากที่จะแก้ไขปัญหานี้ให้กับคนไทยอย่างเดียวนะครับผมเราตั้งใจที่จะแก้ไขปัญหานี้ให้กับเพื่อนบ้านของเราด้วยนะครับผมด้วยการขยายการชำระเงิน digital payment ของ ITMX เราจะสามารถนำ solution นี้เข้าไปช่วยในการแก้ปัญหาต่างๆ เหล่านี้กับประเทศใกล้เคียง ด้วยนะครับผม อ่ะPromptAom นะครับผมเราเชื่อนะครับว่าทุกคนสามารถที่จะมีความมั่นคงในการเงินได้นะครับผมโอเคครับ
โอเคครับนี่คือPromptAom นี่PromptAom อยากเห็นคนไทยออมได้